สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้านำครับ
ฝนตกหนักเมื่อคืนเนี่ยค่ะ พายุบัวลอยเข้า เราก็ได้กบมาค่ะก็เอามาขายนะพี่น้องเด้อ <laughs> สิอ่อมกบแซ่บๆสู้แม่ครัวกิน นี่เชฟกระทะดัง กบลงไปเนาะค่ะแล้วก็เอาอันนี้ก็ขัวใส่เกลือก่อน ขัวกบ2 โลกว่าเกือบ3 โลกบนาเขาเด้อค่ะพี่น้อง แล้วเราก็จะใส่เครื่องลงไปให้หอมๆนะคะ เครื่องก็จะมี อันนี้ก็ใส่พร้อมกันเลยนะบั่มเนาะ
แมน
พริก หอมแดงใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็ นั่นก็ มะแข้งค่ะ ขัวได้ปะเนี่ยพี่น้องก็จะเอากระปรุงไปน้ำกับผงปรุงรสกับแป้งนัวใส่น้ำปลาร้าหยอดลงไปหน่อยนึง ผงปรุงรสค่ะ
ไป แล้วเอาบ่วงตักกัน
ยืมได้หนู เพราะว่าจะใส่น้ำอยู่เด้มันบ่เค็มดอก ใส่นัว ยืมได้หนูผงปรุงรสน้องไปหน่อยนึง ขัวแล้วเด้อค่ะกบน้านี่สังเกตบ้างได้เลยพี่น้องเห็นบ้างเวลาขัวปุ๊บเนี่ยเนื้อแข็งโกโก้รสค่ะขาวจั๊วะ น้ำปลาร้าลงไปนิดหนึ่ง น้ำปลาร้านะคะ หนึ่งจอง น่าครัวไปนะค่ะเครื่องก็หอมแล้วเดี๋ยวน้ำใส่รสเด้อค่ะเด้อ ผักกระแยงเขาอย่าใส่ทีหลัง หอมบ่แม่ครัว น้ำใส่สองใส่ลงไปท่วมกบแน่ก็ได้เด้อค่ะ
พอดีแล้วผมบอกแล้ว
แล้วก็จะไปเก็บผัก
ได้ฮอดบวบ
ใส่บวบน้ำก็ได้เนาะพอกินหอม เอามาอีกป่ามาน้ำใส่อีกหน่อยนึง ฟดแล้วบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเครื่องอันนี้สุกเด้อค่ะเครื่องนี้สุกแล้วเราก็ใส่บักบวบกับยอบักบวบผักกระแยงลงไปเนาะค่ะ จะแซ่บแห้งหอมหอม นะค่ะลูกโดดอ่อนๆ แล้วก็บวบหอมเนาะที่แรกว่าจะบ่ใส่บัดนี้ มันหลายคนอยู่ใส่ก็คือสิแซ่บดี สิเรื่องมันด้วยนะค่ะบัดนี้
แล้วก็จะมาถามเรื่องหนึ่งพวกเจ้าก็เล่นอีกเรื่องเนาะ
นี่ อันนี้ ยอดบักบวบค่ะ
อะไรมันหงใช่น่ะ
โอ้แม่ครัวมันโหด
เซตอันนี้เซตแล้วเขากะสิทาใส่อันนี้ก็
ใส่ผัก
ใส่ผักลงไปกับแม่นแล้วจะแซ่บปะ หอมหอมเอาแม่ครัวมาซีมซอยนี่เร็วซีมหลายๆอันคน ซีมหลายๆคนมาพอดีบ้านจองจองไป คนนะผักกระแยงกับยอดบักบวบเด้อค่ะเอาไม่ต้องเห็ดตอนยาว สิได้หอมหอมแซ่บๆ
อุดรเดี๋ยวบ้านได้ฮอด
บอกว่าเราเพิ่มใช้ญี่ปุ่นว่าอุดรจังไง
ไป
เรียบร้อย
เอาไป
หาหนึ่งเขาห้อนๆมาเนี่ยค่ะ
ยัง
เอาแผนจะซีมละคือมาบอกจะมาพอดีปะ
พอแล้วเดี๋ยวจะจับละ
มากินอ่อมกบ
ฟังเพลงไหนกันมา
เอาผักกัน นางมาผักหลายๆ
จะได้แล้วยังเรื่องได้
พอละลูกโดดกันเอาไว้เพิ่นกินน้ำค่ะ โอ้พี่น้องดู ทิปเข่าง่ายอีกแล้ว มากินน้ำกันแม่ครัวมันก็กินเพราะเพิ่นเด้อ มันสิเสียงดังโพดโอ้ ทิปเข่ายาก โอ้พี่น้องมึงดูพี่น้อง โอ้ย มาเด้อบัดเนี่ยพี่น้องเด้อมากินอ่อมกบ กินอ่อมกบกินอ่อมกบ
มันอยู่ที่คนแก่มันอยู่ที่คนแก่
เข้ากะฮ้อน เข้ากะฮ้อนแล้วกะนี่กะเผ็ด เสียงดังเนาะแม่ครัวบ้านนี้มีแต่คนเสียงดัง
เอาไป
พี่น้อง เขาฮ้อนๆนี่สองแก๊สเด้อ มีแต่ตัวยังไงค่ะกบ
ไม่แล้วไม่ วัดพูด
แซ่บแซ่บค่ะ
ต้องตัดคลิปออกเยอะเลยเอาตัดเยอะ
ฉันไม่ได้หายกิบดอกขันไตัดออกพอดีหมดเวลาพอดี ตามสบายเลย
คนประกาศอะไรคนเราคนอายคน พี่น้องสาวเสริมก็เป็นทั้งสี่เนาะ
เป็นตะย่านเนาะตีเพิ่นสิว่าเด้
เออมันว่าพี่น้องสาวเสริมก็เป็นทั้งสี่เนาะ สิเลิกติดตามกันพี่น้องสาวเสริมนี่ สิเลิกติดตามกันพี่น้องสาวเสริม
ฮ้อนกระดอกพี่น้อง
เพราะว่ายัง
<laughs>
มาฝากเนี่ย
มาเด้อค่ะหิวข้าวหลายแซ่บ เนี่ยซอยกันเฮ็ด บ้านเฮา เว้าเนื้อหัวม่วนกันค่ะ หอมผักกระแยงครับ
แล้วก็เขาเลยใช่ไหมเราซักเราที่นอน
เอา
อ๋อไปผู้เดียวก็ได้
บ่แม่น
เออไปผู้เดียวเรา
ไปบ่แม่นเอายังไงไปตั้ง
มาไปไป ว่าไปไปจะไปไปละสันเติ้ลไปเอาปลาก็อาเตี้ยพ่อมีเตี้ยก็เลยว่าจะเอาสัตว์ไปที่นอนก่อน
เอาแม่มันบ่แก่ที่ขาเฮ็ดน่ะ
เอาคือตั้งเป็นหนูไหมใช่ปะเนี่ย
อืม
หนูไหมหนูไหม นี่เขาเนี่ยกระเป๋าเนี่ย เพราะมันมี แจกเขาคนก็เรา
พี่ ออมแล้วนะ
ออมเออออมกบนะเธอ
พอเนี่ย เจ็บปะ
นี่
พอไปไหนทานน้องเลยเนี่ย
หน่อยแค่ตู้ซิ
เอา
มึงบอกว่าจังไหนแทน
อ๋อมันแน่นแน่นเนี่ย
เช้าไปสั่น
เขาเรียกเอาแต่กัน
มันแน่นแน่นเนี่ย
เอาใส่หมอนะจ๊ะหมอ
มาพี่น้องแซ่บนี่
อยู่ในน้ำเลย
มื้ออื่นแล้วก็แล้วดอกค่ะ
บอแล้วตักเอาระวังเราไอ้คน แล้วเปิดรถก็ได้แล้วเราก็ตักเอา
มื้อเพิ่นก็ เฮ็ดก๋วยเฮ็ดจานแล้วก็แล้วดอก
มึงตรวจสอบก็ว่ามันใบยานะดีวะกูอยากเป็นใบต้นไม้
บ้า บ้าแต่คนรู้จักกัน
<laughs> ลูกโดด อืม
ถ้าแม่เอาอยู่บ้านคอยเยอะ
อืม
แก่ เอาบ่โทษเนี่ย
ฮ้อน แซ่บ ตักกินแล้วเด้อ ผู้ใดสิฮ้อเพิ่นบ่ไปฮ้อเขาดีหมดเด่นน่ะ
พอดีหมดบ่ ลุยเลยลุยเลย
บ่เพิ่นว่าสิเอาน้ำเปล่าไปฮ้อไว้
เฮ้ย
อืม
ไปหาแม่ป้าพบกันแม่
มาไงบ้าง
ไปเอาที่นอนตื่นจังหวัดค่ะ ปลาเตี้ย ทางเราปลา
เพิ่นไปบ้านเพิ่นไปเอาปลาพ่อเพิ่นมาไง
ถ้าสั่นโตกับไปลงในป่าเขาจะเอาที่นอน
ตามสบายเลย
แต่ว่าเอาเสียงเขาไปลงไปขายคน
แซ่บพี่น้อง เข้ากันฮ้อนไปเนี่ย ติ๊บข้าวอันนี้นะซื้อต่อเพิ่นก็นะเนี่ยมันใหญ่ดีแท้หนึ่งติ๊บเดียวแล้วพอรถพี่น้อง
เห็นมันปะเห็นแต่เสียงมันปะ
หอม
ปั้นก้อนค่อยกลัวบ่
หยัง
เตาแก๊ส
กลัวก้อนค่อยปั้นปั้นก้อนค่อยกลัว
มาทางนั้นของคุณน่ะมาถามกูยังไง
ฮัลโหลยายพรปั้นกลัว
เออแล้วไปใส่
ต้องไปบอกสั้น
อ๋อ
ล่างนี้มาบอกข่อยบึ้งขึ้นมาแล้วเจอข่อยให้ขึ้นมันเนี่ย
เรายังไม่เหมือนดอกเรายังไม่ได้อ้อมกบ
เจ้ากินอีมันจะตัดออกไป
อุ้ม
ข่อยบอกให้ตาปั้นเตยที่
บ่อยู่หมอน่ะมีอยู่
ขาเสียบอกแล้วว่าปั้นรถเนี่ยแล้วว่าน่ะ
คักปะ
ครับ
จัดเลย
ก็จะได้กินกบ
นะ พอผัดเผ็ดสามตัวหมดนะ
อืม
นี่กินกันอ่ะ แซ่บเหมือนกันผัดเผ็ดอ่ะ คักเหมือนกัน เออผัดใส่ใบกะเพราอย่างดีหมดนะ
อืม
คักกันปะ โอ้ของป่าเนาะ
อืม
คักกันปะ
มันจะมากินข้าวว่ะ
มาดูเลย
กินดังปังเลย เอาแล้วบัดนี้ผู้เฒ่าเพิ่นสิบ่มาบ่มื้อแลง เฮ็ดอิหยังสู้เพิ่นกิน กินกันง่ายๆนี่ล่ะเตี้ย นี่แกงเห็ดเด้เขาจะเฮ็ดแกงเห็ด
โอ้จิ
<laughs> แกงเห็ดทอดปลาตำมะฮุ่ง มกหมองนั่นเรื่อง
หมกหมอมันเผ็ดค่ะ
ก็จะเป็นสาวๆเนาะ
ตำแล้วค่ะตำพริกไทยแล้วค่ะ 50หน่วยแล้วค่ะ
หมก ก่อน หมกอันนั้นให้แม่กินแล้วแม่อยาก
ยังก็แม่เอายังแม่
เออคันหมกอย่าลืมแม่นะแม่อยาก หาอยาก
หืม <laughs> ต่อฟ้าเขียวหวัง
เอาไอ้ป้อมันเย็นก่อนน่ะ
เราฟ้าเขียว
หาตะบกพริกลูกโดดเพชรเนี่ยไปเนี่ย อ้อมกบตา มีเขาระบาด เนี่ยผู้สาวไปก็ยังไม่ได้กินข้าว
สมองยังไงนี่นะขออนุญาต
ตักอ้อมกบให้เราโดดแล้วอยากอยู่ดิ ตาอ้อมกบปะ
เอาคาราบาว เอาคาราบาว
อืม ไม้กับไม้ยศยามันหลาย
มาแล้วยายแดงมาแล้วเราต้องมกปากข่อยเห็นเรามาอยู่น่ะ
ยามันเสีย อืม อืม มาเบื้องไหนเนี่ยมา พี่น้อง ยุ่งหมอกกระทะ
เอามาเอาจานนะ เอาจานนะค่ะ
อืม อืม ตอนติบเขาไง กินข้าวแซ่บย้ำติบเขาไงนี่นะ
โอ้แขกเอามาเลยเด้อ
เต็มติบนะบ้างด้วยเนี่ย
แม่จะไปหัวนี่มาโกน
อืม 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 อืมบรรยากาศพี่น้อง เอาได้เอาดีพี่ทิพเขากัน อ๋อ อะไรเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมากิน อยู่หม่องเหตุการณ์เหตุงานพี่เฮามาเฮ็ดอ่อมกบกินกันเนาะค่ะ แซ่บสูตรใส่ไปหมดทุกอย่าง หาหยังได้เฮาก็ใส่อันนั้นเนาะค่ะ สู่แม่ครัวผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นกินอาจจะมีแกงหอกแกงเห็ดแล้วก็อันหยังก็ล่ะ แกงเห็ด อิหยังอีกคาบแล้งนี่อีกหลายอย่างอยู่ค่ะเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าบ่มีผู้ใดเด้อค่ะมีอยู่นี่ก็มีแต่แม่ครัวกับไทเฮียนซอยกันเอง10กว่าแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่3-4คน เพิ่นก็สิมาอั่น ให้บุญบ่เพิ่นเอิ้นน่ะยามมื้อแลงนี่อีกมื้อหนึ่งอีกค่ะเดี๋ยวจักหน่อยมีพระเพิ่นก็สิมาให้บุญอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะของมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้สาวเสริมเสียไว้ส่ำนี้เด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
เบาแล้วสวัสดีครับ
สำหรับพี่น้องนะคะ